นกเยอะมากๆค่ะ ต้นไม้เปียกเขาก็เลยบินไปเกาะสายไฟ บินไปบินมา หาที่นอน ดูที่นอนค่ะเปียก นี่ นี่คือที่นอนของเขา บินเข้าบินออก ว่ามันเปียก บนต้นไม้ก็เยอะมาก ยุบยิบยุบยิบบนต้นไม้ นี่บนสายสาวสายไฟ หลังฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำนะคะ บรรยากาศหลังฝนตก ชุ่มฉ่ำมาก